สวัสดีค่ะ วันนี้มีวิธีทำสลัดครีมซีฟู้ดแซ่บๆมาฝากค่ะ สูตรนี้ทำง่ายและมีความอร่อย สามารถทำขายได้เลยนะคะ และยังมีวิธีม้วนสลัดโรลง่ายๆมาฝากด้วยนะคะ
ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามครัวมาดามเจนด้วยค่ะ
ส่วนผสมก็จะมีกระเทียมผักชีใช้ทั้งรากเลยค่ะ พริกขี้หนู น้ำปลา น้ำตาล มะนาว ไข่ไก่ น้ำมันพืช และน้ำสะอาดค่ะ ไข่ไก่จะใช้เฉพาะไข่แดงนะคะ มาลงมือทำกันเลยค่ะ นำส่วนผสมทั้งหมดใส่เครื่องปั่นนะคะ กระเทียมต้นผักชีและรากผักชีหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนค่ะ ตามด้วยพริกจินดาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ น้ำปลา น้ำมะนาว และน้ำต้มสุกด้วยค่ะ จากนั้นก็ปั่นได้เลยนะคะ ในส่วนของไข่ไก่น้ำมันพืชและน้ำตาลทราย เราจะใส่ที่หลังค่ะ พอปั่นจนละเอียดดีแล้ว ต่อไปใส่ไข่ไก่ลงไป2ฟองค่ะ ใช้เฉพาะไข่แดงนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ในส่วนของน้ำมันพืชเราจะใส่ลงไปในขณะที่ปั่นนะคะ หยอดลงไปให้เป็นสายแบบนี้ค่ะ ซึ่งน้ำมันพืชจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าว หรือน้ำมันมะกอกก็ได้ค่ะ หยอดลงไปขณะปั่นเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ปั่นต่ออีกประมาณ1นาทีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้สลัดครีมซีฟู้ดแล้วค่ะ สูตรนี้รสชาติกำลังดีไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะคะ นี่เลยค่ะก็จะได้ลักษณะข้นแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเราไปเตรียมในส่วนของผักกันค่ะ วันนี้เราจะทำเป็นสลัดโรลนะคะ สำหรับแตงกวาปอกแล้วตัดครึ่งค่ะ ถ้าได้เป็นแตงกวาญี่ปุ่นก็จะดีเลยค่ะ สำหรับอันนี้เป็นแตงร้าน เพื่อนๆปอกเสร็จแล้วก็ชิมดูก่อนนะคะ บางทีก็จะมีรสขมค่ะ ถ้าได้รสขม สลัดของเราก็จะไม่อร่อยเลยนะคะ ผ่าครึ่งแล้วหั่นเป็นแท่งประมาณนี้ค่ะ ในส่วนของแครอทก็หั่นเป็นเส้นแบบนี้นะคะ ส่วนไส้กรอกและหมูยอก็นำไปลวกก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำมาหั่นค่ะ ส่วนปูอัดก็เตรียมแกะพลาสติกออกได้เลยค่ะ ใช้ปูอัดเกรด A นะคะ จะได้มีเนื้อที่อร่อยค่ะ ในส่วนของถ้วยที่ใส่น้ำสลัดก็ขนาด 2 ออนซ์นะคะ สูตรนี้ก็จะตักได้ประมาณ 14 ถ้วยค่ะ สุดท้ายเราจะมาม้วนสลัดโรลกันค่ะ แป้งเมี่ยงวันนี้จะใช้เป็นแบบกลมนะคะ 1 แผ่นก็จะโรลได้ 2 ครั้ง ใช้กรรไกรตัดครึ่งก่อนนะคะ นำแป้งไปผ่านน้ำแบบนี้ค่ะ จากนั้นนำผักมาเรียงได้เลยค่ะ ตามด้วยแครอทและแตงกวา ส่วนปูอัดวางห่างออกไปเล็กน้อยนะคะ ตอนที่ม้วนก็กดผักลงไปแน่นๆนะคะ นี่ค่ะก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ มาดูกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาตัดครึ่งนะคะ ตัดครึ่ง 3 ชิ้นก็จะได้ 6 ชิ้นค่ะ ตัดเสร็จแล้วก็จัดใส่กล่องได้เลยนะคะ เราก็จะได้สลัดโรลทั้งหมด 3 รสด้วยกันค่ะ ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากๆเลยนะคะ สูตรนี้ทำขายขายดีมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพจมาดามเจนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ